นี้ นะครับ ผมเล่นโปเกมอนแล้ว เราจะได้ฟักไข่กันแล้วนะ 4.7 กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน่อยนะ เดี๋ยวรอมันใกล้ๆก่อนนะ ผมจะมาอีกทีหนึ่ง ไปก่อนไปก่อน โอเคครับ ตอนนี้ก็เดินมาได้สักระยะนะครับ ตอนนี้ก็ 19 นะครับ คืออีก100 เมตรนี่มันห่างๆเลยเหรอวะ <sighs> เหนื่อย ยังไม่ทอดเลย
เออแรงเลย
ได้กี่ตัวโปเกมอน
ไม่เห็นสักตัวเลย
เฮ้ยทำไมตรงนั้นมันมีพัดลมปะ เฮ้ยทำไมตรงนั้นมีพัดลมปะ
โอ้ทำไม100 เมตร สุดท้ายมันได้นานจังเลยวะ เดินอีกสักหน่อยนะ เดินไปเดินมาเนี่ยแหละ เมื่อไหร่จะครบ100 เมตรวะ อ๋อได้แล้ว โอ้โห โอ้ my god ได้ตัวอะไร โอ้โห แสบตามาก โอ้ย นี่มันคุ้มค่าไหมเนี่ย โอ้ ได้สตาร์ดัสมาเยอะมากเลย โอ้ ให้เพื่อนๆทำ quest นี้นะ นี่ไปก่อน ไปแล้ว บ๊ายบาย